มื้อนี้ควายกินหญ้า เขากินหญ้านะครับ ก็เลยเจ้าของเพิ่นสิมาไล่ควายออกนะครับ พาเจ้าของเพิ่นไปไล่ควาย เบิ่งเด้อครับ เจ้าของสวนหญ้าเพิ่นแพงหญ้าเพิ่นก็เลยสิมาไล่ควาย ควายกินหญ้า
ไป ไป กลับไปเล่นน้ำไป มาเร็วกูได้ให้ภาพไปที่งาน เร็ว ไปเลย ไป เอาเอาเอา ถ้าดื้อมันไม่ไปหรอก เร็ว ไปลงน้ำเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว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 
ไล่ควาย ไล่ควายนะครับ ควายเข้าสวนนะครับ
เร็ว คำสามไป พอดูอันนั้นเพิ่นมาจะใส่ที่หลายเนี่ย ผู้ใดดู
ครับ
ผู้ใด
อืม
มาเบิ่งถ้วยบอก มามาถามคนนี้ว่าตัวละจักบาทมาพี่ พอดื้อ มา